คนไทยในยุคปัจจุบันนี่พ่อแม่พี่น้อง คือการใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายสุดล้ำสมัย เหมือนกับอยู่ในโลกอนาคตเลยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้ากราบสบายดีแล้วก็สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวลาวสาวสะหวันจ้า มื้อนี้สาวแก้วก็สิอันพาพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มาเว้าถึงความเจริญในเมืองไทยและก็ความสะดวกสบายความหรูหราของเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องและก็การใช้ชีวิตของคนไทยคุมื้อนี้คือแบบ ล้ำสมัยเหมือนอยู่ในโลกอนาคตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าไปก็บ่ได้อวยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าก็คือเว้าตามเรื่องจริงที่เราได้ประสบมาและก็ผ่านมาเราได้เห็นกับตาของเราเองเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าคืออัน รถฟืนรถไฟเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้อง ก็คือไปไสมาไสนี่สะดวกสบายแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เมืองไทยเนาะบ่ว่าสิเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินบ่หรือว่าสิเป็นรถไฟฟ้าลอยฟ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้มีแต่สองสายเท่านี้เนาะจ้าคือยังก็มีหลายสายขนาดพ่อแม่พี่น้องโอ้ยไล่มานี่ก็คือก็คือสิไล่บ่เบิดแล้วก็ไล่บ่ถูกดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายโพดก็สิมีอันก็สิไล่ให้เบิ่งอยู่ตามที่สาวแก้วอันฮู้มาเนาะจ้ะเนาะก็มีสิมีสายสี เขียวบ่ สายสีชมพูสายสีเหลืองสายสีแดง มีเบิดพ่อแม่พี่น้องสายสีม่วง หลายสายขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้ารถไฟฟ้าเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ สุดล้ำสมัย บ่พอแต่ส่ำนั้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังมีรถไฟฟ้า ไร้คนขับอีกพ่อแม่พี่น้องจ้าป๊าไฮเทคแฮงล้ำสมัยเหมือนกับอยู่ในโลกอนาคตเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือแต่ละสายเพิ่นนี่โอ้ยเราไปเห็นนี่คือสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง ไปไสมาไสสะดวกสบายเชื่อมต่อกันหลายจุดหลายสายขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นสาวแก้วเว้าเอาได้ก็คือคันแนวว่า ให้คนมาเว้าที่คนเคยเห็นให้มานั่งเว้าเพิ่นก็สิเว้าคือกันกับสาวแก้วว่ามาพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเมืองไทยนี่สะดวกสบายแฮงการไปการมาการอยู่การกินพ่อแม่พี่น้องจ้า และก็มาเรื่องที่ว่าอั่นคือยุคสมัยนี้คนไทย บ่จำเป็นต้องพกเงินสดพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิเอาเข้าในบัญชีบ่หรือว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวพ่อแม่พี่น้องจ้าคือเราสิไปร้านใดนี่ อ่า มี คิว อาร์ code พ่อแม่พี่น้อง อิหยังสาวแก้วว่า คิว อาร์ code สาวแก้วก็ยังบ่เข้าใจแต่กี้มันคืออิหยังวะ สิว่าแนวนี้ล่ะพ่อแม่มันคืออิหยัง คิว อาร์ code ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าโอ๊ยเขาจะเอาเงินเข้าในบัญชีว่าซั่นในโทรศัพท์แล้วก็เราก็ไปสแกนเออสะดวกสบายแรงพ่อแม่พี่น้องคือทุกมื้อนี้ตามตลาดตะลีเราเห็นนี่เพิ่นสิมีทุกร้านพ่อแม่พี่น้องจ๋าแม้กระทั่งในอันรถ รถแท็กซี่บ่หรือว่ารถตู้พ่อแม่พี่น้อง บ่มีเงินสด คืออัน จับโทรศัพท์มาสแกนได้เลยพ่อแม่พี่น้องจ้า ตามตลาดตะลี่กะร้านขายผลไม้รากไม้แม้กระทั่งยี่สิบบาทยังสแกนพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยว่าอัน สิเฮ็ดเงินตกเหี่ยวหรือว่าตกหล่นเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าโทรพกโทรศัพท์เครื่องเดียวคือแบบจบครบในที่เดียวเนาะจ้ะ แบบว่าป๊าดสุดล้ำสมัยแฮงเนาะจ้ะเนาะอันเมืองไทยเพิ่นแบบเก่งแฮงพ่อแม่พี่น้องว่าโอ้คิดได้จั่งใดแบบสแกนติ๊ก คิว อาร์ code ไปแล้วเงินพ่อแม่พี่น้องจ้าป๊า เหมือนอยู่ในโลกอนาคตคือสาวแก้วว่ามาบ่ทุกคนว่า อันนี้เราบ่เคยเห็นเราบ่เคยเฮ็ดเนาะสาวแก้วเชื่อว่าคนไทยทุกคน อ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผลอๆอันร้อยพู้นพ่อแม่พี่น้อง เชื่อว่าทุกคนต้องมีแบบอันเงินที่ว่าเงินเข้าในบัญชีแล้วก็แบบ ในอันโทรศัพท์นะ สาวแก้วเชื่อว่าจั่งซั้นเนาะ แล้วก็เราแบบสแกนน่ะแบบว่าสะดวกสบายนะพ่อแม่พี่น้องคนไทยคุมื้อนี้บ่ค่อยพกเงินสดด้วยซ้ำและก็เชื่อว่าอันพี่น้องชาวลาวเราหลายๆคนนี่พ่อแม่พี่น้องที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยถูกต้องตามกฎหมายนี่สาวแก้วเชื่อว่าทุกคนนี่ต้องมีเปิดบัญชีแล้วก็เอาเงินเข้าธนาคารเอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็มีแอปในโทรศัพท์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เราก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นเอาเงินเข้าเครื่องเอาเงินเข้าโทรศัพท์ได้แนวใดว่าซั้นจ้ะ บ่รู้จักแนวสิเฮ็ดซ้ำคุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องกดตู้ยังกดบ่เป็นเนาะสาวแก้วเนาะอันนี้บ่ได้เว้าอัน <laughs> สิเว้าความชั่วให้ฟังเนาะจ้ะเนาะคือกดตู้ยังบ่เป็นแต่ว่าเฮ็ดในโทรศัพท์นี่พอเฮ็ดเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่สาวแก้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คือเฮ็ดบ่เป็นคืออันกับอันตัวสาวแก้วเองนะทุกคนร้อนพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่อยู่ในห้องเนาะจ้ะเนาะก็สิร้อนๆหน่อยหนึ่งเนาะจ้า เอ่อเชื่อว่าทุกคนก็คืออาจบางคนก็แบบ เฮ็ดเป็นล้ำสมัยไปแล้วพ่อแม่พี่น้องบางคนก็เฮ็ดบ่เป็นก็เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะก็ไปฝึกหั้นแหละคนเราเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็เป็นเนาะจ้าคืออย่างเมือง เว้าแล้วคืออย่างเมืองไทยเพิ่นนี่ไปอยู่ไสนี่คืออันสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องแต่ละแบบคืออย่างเมืองไทยเพิ่นนี่คือเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่แบบ คือแต่ละจุดนี่พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นอันช่วงปีใหม่เทศกาลอิหยังต่างๆนี่แต่ละจุดของแหล่งท่องเที่ยว บ่แม่นว่าแหล่งท่องเที่ยวคือแต่ละจุดเพิ่นเฮ็ดให้นี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องคืออย่างเพิ่นจัดงานเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นอัน วันตรุษจีนที่ผ่านมาเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็จัดยิ่งใหญ่อลังการให้สมงานของแต่ละจุดวันปีใหม่เพิ่นก็จัดแบบ แบบ Happy New Year ปีใหม่งามไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ละวันแต่ละวันเพิ่นก็สิจัดให้เข้ากับเทศกาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อให้แบบนักท่องเที่ยวนี่ตื่นตาตื่นใจ คนเข้ามาเที่ยวเพิ่นก็แบบชื่นชมเมืองไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าขนาดว่าสาวแก้วมาเฮ็ดงานเฮาบ่ได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวเฮาก็ยังชื่นชมว่าเมืองไทยเพิ่นนี่คือเจริญแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าถนนหนทางเพิ่นเนาะแนมไปทางใดนี่คือหลายเส้นหลายสายแรงพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นไขว่ๆอยู่พ่อแม่พี่น้องคันแนวว่าเขาไปในเมืองนะคนบ่เคยมานี่คือหลงเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้แม่นว่าสิมีแต่ถนนข้างล่างพ่อแม่พี่น้องเมืองไทย ข้างบนก็มีทางด่วนมีหลายเส้นหลายสายอีกพ่อแม่พี่น้อง ถนนเพิ่นน่ะคือยังเป็นชั้นๆอยู่เนาะจ้ะเนาะสองชั้นสามชั้นแบบว่าเพิ่นเก่งแรงเนาะจ้ะเนาะ บุคลากรเพิ่นนี่คือเก่งแรงขนาดคนไทยนี่เพิ่นสร้างได้นี่โอ้แบบสร้างได้สร้างดีขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยอมรับว่าคนไทยเพิ่นนี่เก่งเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า คือสร้างได้สร้างดีขนาดทุกคน คืออย่างเราไปอันจุดนี้แต่ละจุดนี่เปลี่ยนไปแทบทุกเดือนเลยพ่อแม่พี่น้องเราเข้าไปในกรุงเทพเนาะ คืออย่างจุดนี้ก็สิเป็นแนวเพิ่นก็สิสร้างแบบสร้างไปเรื่อยๆนะพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นสร้างคักสร้างแหน่แรงเนาะสร้างแบบ อลังการขนาดพ่อแม่พี่น้องคือบ่หยุดพัฒนาไปเลยเมืองไทยแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเราไปจุดใดเราก็สิเห็นเพิ่น เฮ็ดแบบอ่าก่อ สิมีห้างมีตึกขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเลยเนาะจ้ะเนาะเมืองไทยเพิ่นเฮ็ดสะพานลอยฟ้าเฮ็ดอันสกายวอล์กไปคืออย่างสกายวอล์กเพิ่นที่เราไปย่างมาก็ที่สาวแก้วเห็นเนาะทุกคนก็คือยาวแรงพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่ละจุดแต่ละสถานีเชื่อมต่อกันนี่คือหลายคักพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเพิ่นเก่งแรงเนาะจ้ะเนาะขนาดว่าลอยฟ้านี่เพิ่นยังเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะ ว้ายอมรับเลยว่าเพิ่นนี่แบบล้ำหน้าขนาดเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ละจุดแต่ละเส้นแต่ละสายเพิ่นนี่คือแบบเชื่อมต่อหลายห้างขนาดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดสวยงามสะอาดสะอ้านพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างต่างชาติบ่หรือว่าคนมาท่องเที่ยวอันหลายๆเพิ่นก็แบบตื่นตาตื่นใจแบบประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่แบบว่าพัฒนาไวขนาดเนาะจ้ะตามที่เมืองไทยเพิ่นนี่คือพัฒนาแบบบ่หยุดหย่อนเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าคือพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าเป็นประเทศที่เพิ่นแบบว่ากำลังพัฒนาและก็เจริญแรงเนาะจ้ะทุกคนเนาะบ่มีแต่ว่าประเทศเพิ่นเจริญพ่อแม่พี่น้องคนไทยเองก็เจริญบ่ว่าสิเป็นด้านแนวคิดบ่หรือว่าอันการกระทำอิหยังของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะคืออย่างเราไป ตามสถานีต่างๆบ่หรือว่าซื้อเครื่องใช้ของสอยนี่เราก็สิเห็นเพิ่นนี่คือมีระเบียบวินัยในการต่อแถวเข้าคิวคักขนาดพ่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะคือแบบว่าเพิ่นเคร่งครัดเรื่องมารยาทความสะอาดพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้คือเรายกนิ้วให้เลยจ้ะเนาะคืออันนิสัยของคนไทยแรงพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าคลิปสาวแก้วว่ามากะคือเป็นความจริงเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าที่สาวแก้วได้ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ สาวแก้วก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะเนาะคันแนว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้สาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคันแนว่ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะและอีกอย่างอย่าข้ามโฆษณาสาวแก้วเด้อจ้าเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องน้อยๆของสาวลาวสาวสะหวันเนาะจ้ะเนาะ อ่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้ะเนาะเด้อจ้าเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า